วิธีการขอเงินคืนประกัน เริ่มแล้ว 1 พฤษภาคม จากการประปานครหลวง ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กับ Real Profit Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการขอเงินคืนอย่างละเอียดนะครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ โปรดดูให้ครบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการข่าวสารแจ้งเตือนด่วนก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม โอเค ไปดูกันนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ mwa.co.th นะครับผม mwa.co.th นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นรายละเอียดของหน้าเว็บไซต์เป็นรูปแบบดังนี้นะครับ ให้กดปุ่มลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้งานน้ำนะครับผม ซึ่งในส่วนของการประปานครหลวงเนี่ยจะเฉพาะจังหวัดกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการเท่านั้นนะครับผม และชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารต้องตรงกับชื่อผู้วางเงินประกันเท่านั้นนะครับ อันนี้วิธีที่1นะครับให้ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ ว่าชื่อของเราจริงหรือเปล่านะครับ ว่าเป็นเจ้าบ้านขอประกัน น้ำอะไรเรียบร้อยหรือเปล่านะครับผม อย่างที่2นะครับก็มาเลือกว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล หรือเราต้องการติดตามสถานะนะครับ ซึ่ง อันนี้เราเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็ให้กรอกเลขทะเบียนผู้ใช้น้ำเข้าไปนะครับ ก็เลขทะเบียนผู้ใช้น้ำนะครับ ก็ จะดูจากรูปภาพนี้นะครับ ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ จะนำเลขประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 หลักนะครับ เลข 8 หลักกรอกเข้าไป อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ชื่อนะครับ นามสกุล เลขบัตรประชาชน กดปุ่มยอมรับนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการคืนเงินประกันก็ให้เพื่อนๆเกิดเข้าไปดูรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดติ๊กถูกยอมรับนะครับ แล้วก็กด ตรวจสอบข้อมูลได้เลยเมื่อกรอกได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะแสดงผลดังนี้นะครับ กรณีพบข้อมูลเงินประกันนะครับ ก็จะแสดงคำว่าคุณมีเงินประกัน 1 ฉบับรวมเป็นเงิน 200 บาท นั่นเองนะครับผม ขั้นตอนต่อมากรณีพบข้อมูลเงินประกันนะครับ จะให้กรอกข้อมูลช่องทางการติดต่อและช่องทางการคืนเงินนะครับ ก็จะมีเป็นเบอร์โทร อีเมล ช่องทางการคืนเงินนะครับ ถ้าเราผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก็ติ๊กพร้อมเพย์ได้เลย ถ้าไม่มีพร้อมเพย์ก็ให้ติ๊กบัญชีธนาคารนะครับ เป็นบัญชีที่เรายังใช้อยู่ณปัจจุบันได้นะครับ เช็คให้ดี เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนให้กรอกคลิกคำปุ่มว่าลงทะเบียนนะครับ ให้ตรวจสอบยืนยันข้อมูลการลงทะเบียนอีกครั้งนะครับ หากข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อยืนยันสำเร็จนะครับ จะแสดงหน้าจอประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการติดตามสถานะของเราเมื่อลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วกดปุ่มสถานะได้เลยนะครับ หลังจากนั้นใส่เลขบัตรประชาชน ของเราไปตรวจสอบ ระบบก็จะขึ้นรายละเอียดของเราว่าอยู่ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันค่าน้ำแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ซึ่งทำได้วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ จะไม่มีวันปิดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่สามารถทำได้ก็จะมีกรุงเทพนนทบุรีและก็สมุทรปราการเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นการประปานครหลวงสำหรับการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเราจะมีคลิปสอนอยู่ ข้างใต้คลิปนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านนะครับผม และสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ และวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ